สวัสดีครับ จากเพจ สามเก้า คัสตอมนะครับ วันนี้ จะมารีวิว SR สี่ร้อย นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ ทรงเดิม มาดูโดยรอบกันก่อนนะครับ คันนี้ ทรงเดิมนะครับ ก็ โดยรวมก็ เดิมๆที่สุดนะครับคันนี้ มืดนิดนึงนะครับ พอดีฝนตก ก็ มาดูรายละเอียดกันนะครับ ตัว ตอนหน้านะครับเป็นดุมดำ ขอบเป็น D.I.D. Japan นะครับ เหมือนเดิม แป๊บหนึ่ง ให้ดูนะครับ นี่นะครับ D.I.D. Japan ยางหน้าเป็น IRC นะครับ อันนี้ ก็ดอกก็ เหลืออยู่นะครับ บางโคนหน้าก็สวยๆนะครับ มีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับ ยางหุ้มโช้คแท้นะครับ ไม่ขาด มืดนิดนึงนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ไม่หักไฟเลี้ยวเดิมเลย ไฟหน้าก็ เดิมนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยตรงนี้ ถ้วยก็ไม่บุบนะครับถ้วยใหม่ มือเบรกมือคลัตช์ไม่หักนะครับ มีตัว ยาง กันฝุ่นให้ด้วยนะครับ โอเคครับผม กระจกเดิมนะครับ จกเหลี่ยม ถังนะครับ ถังก็ลูกค้า เอ่อ โทษทีนะครับไอตัวเนี้ย ถังเจ้าของเก่าเพิ่งทำสีมานะครับอันนี้ ก็ ถังไม่ได้บุนะครับ โดยรวมก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้ ถังนะครับ กระเป๋าก็ กระเป๋าเดิมนะครับ แก๊ปไม่หักนะครับแก๊ป โอเคก็ ตัวฝากระเป๋าก็ โอเคนะครับ ไม่มีรอยอะไรเลย ต่อไปนะครับ คันนี้จะมีของแต่งติดไปด้วยนะครับ คือ เป็นกันสะบัดนะครับ อันนี้ปรับระดับได้ ใช้ได้ปกตินะครับ แล้วก็คันนี้ของแต่งนะครับ คาบูลูกชัก นี่นะครับ แรงๆเลย ไม่ได้ถอดออกนะครับคันนี้ ท่อเป็นท่อเดิมนะครับ นี่เสียงนุ่มๆนิ่มๆ โอเค พักเท้าเป็นพักเท้าเกียร์โยงนะครับเนี่ย ก็ดูเครื่องนะครับ เครื่อง แห้งๆเดิมๆ โอเคครับผม โช้คหลังโช้คเดิมนะครับ ไม่รั่วไม่ซึม ไฟเลี้ยวหลังก็ไม่หักนะครับ เดิมๆสองข้าง ก็ไฟท้ายนะครับ มีทับทิม ทับทิมครบนะครับ บังโซ่เดิมนะครับ ดูโช้คฝั่งนี้ สวยๆ ใสๆนะครับคันนี้ ก็ตัวโซ่สเตอร์นะครับ ใช้ได้อีกนาน นี่ครับ ชุดเกียร์โยง ดูเครื่องฝั่งนี้นะครับ ของแต่งก็มีปลั๊กหัวเทียนนะครับ เอ็น จี เค ก็มีตัว กรองนะครับ กรองท่อหายใจ ตัวนี้ ก๊อกก็ใช้ได้ปกตินะครับ ปัดเงามาให้สวยๆเลย โอเคครับผม มาดูระบบไฟกันครับ คันนี้แบตมีนะครับ ไมล์ขึ้นครบนะครับ ก็ ไฟสถานะติดปกตินะครับ มาดูไฟพามาก่อนครับ นี่นะครับ โอเค ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟสถานะติดนะครับ ไฟเลี้ยวซ้าย ต่อไปไฟเลี้ยวขวาครับ โอเค นี่นะครับ ไฟสูงไฟต่ำใช้ได้ปกติ แตรดังนะครับ ก็คันนี้ไฟเบรกติดนะครับ ทั้งเท้าทั้งมือเลยนะครับ นี่นะครับ มันไม่ค่อยชัด โอเคครับ ต่อไปมาดูเอกสารกันดีกว่าครับ เอกสาร เป็นอินวอยซ์สรรพสามิตนะครับ แท้ตัวจริง นี่นะครับ ก็ นี่นะครับ จะมีใบชมพูด้วยนะครับคันนี้ แป๊บหนึ่ง ใบชมพู นี่นะครับนี่เป็นชุดอินวอย นี่นะครับ ใบชมพู แท้ๆนะครับหายไปฉีกไปนิดนึงนะครับ อันนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดู คันนี้ผมเช็คแล้วนะครับมีในระบบเดี๋ยวถ้าสนใจก็เดี๋ยวผมจะส่งรูปให้ดูนะครับว่ามีในระบบ คันนี้เป็นเลขเต็มนะครับคันนี้ ชัดแล้วนะครับ สอง เอช หก สอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด นะครับ นี่นะครับ ไม่ได้ตอกนะครับคันนี้ สวยๆเลขเดิมๆ ไปเลขคอนะครับ เลขคอ นี่นะครับ หนึ่ง เจ อาร์ สาม สอง แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับอันนี้ยิงเลเซอร์นะครับ นี่นะครับสาม สอง แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง โอเคครับผม มาฟังคลิปเสียงกันดีกว่าครับ เครื่องแน่นนะครับคันนี้ เครื่องเย็นๆนะครับทีเดียวติด นี่นะครับ นิ่มๆเลย ให้ดูโดยรอบอีกรอบนึงนะครับ ใครหาเดิมๆอยู่คันนี้ไม่ผิดหวังนะครับคันนี้ รับประกันเอกสารนะครับคันนี้ ท่อเดิมนะครับแทบไม่ได้ยินเสียงวาล์วนะวันนี้ วัดรอบขึ้นครบนะครับแล้วก็จับทริปใช้ได้ปกตินะครับ นะครับ โอเคครับผม ขอจบ รีวิวเพียงเท่านี้ครับ